ขายไปเจ็ดสิบเก้าห่อ ร้านสะดวกซื้อจะเหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่กี่ห่อ
โอ้โห รอเรือชัดเจนดีมากนะคะ รอเรือดีมากเลย อ่า ร้านสะดวกซื้อมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สองร้อยห้าสิบห่อ ขายไป เจ็ดสิบเก้าห่อ ร้านสะดวกซื้อจะเหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่กี่ห่อนะคะ อ่า โจทย์ถามเมื่อกี้เพื่อนอ่านโจทย์ให้ฟังแล้วนะ อ่า โจทย์ถาม โจทย์ถามอะไรคะ เมื่อวานที่ครูเล็กได้บอกไป โจทย์ถามอะไร ใครตอบได้ เปิดไมค์ตอบครูเล็กเลยค่ะ
ร้านสะดวกซื้อจะเหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่กี่ห่อ
เก่งมากค่ะ ร้านสะดวกซื้อจะเหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่กี่ห่อนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามที่ครูเล็กบอกไปก็คือนำท่อนที่สามของเรานะคะ ข้อความที่สามใส่ลงไปตรงที่โจทย์ถามนะคะ ร้านสะดวกซื้อจะเหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่กี่ห่อเก่งมากค่ะ ต่อไปโจทย์บอกโจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง อ่า นักเรียนดู โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง อ่า ขอน้องโฟกัส อ่า น้องโฟกัสบอกครูเล็กหน่อยได้ไหมคะ โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง
ร้านซื้อมายี่สิบห้าห่อบอกว่าร้านซื้อมายี่สิบห้าห่อ แล้วก็ร้านก็บอกไปว่าขายไปเจ็ดสิบเก้าห่อ แล้วครูถามอ่ะ
น้องโฟกัสตอบครูเล็กด้วยค่ะ เปิดไมค์ตอบครูเล็กเลย
บอกอะไร บอกว่า ซื้อมาซื้อบะหมี่มาสองร้อยห้า
โจทย์บอกอะไรเราคะ
เก้าห่อ
ได้ไหมคะโฟกัส
ร้านบอก
น้องเปิดไมค์ได้ไหมคะ น้องเปิดไมค์ โอเค อ่า น้องโฟกัสตอบเลยค่ะ
ครูเล็กขาหนู หนูทำไม่ทันค่ะ
หนูทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ แต่ตรงที่โจทย์บอกอ่ะ หนู หนูตอบได้ไหมคะว่าโจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง ดูตรงข้อสามสิคะลูก ที่ครูเล็กบอกไปข้อความที่หนึ่งกับข้อความที่สองนะคะ ได้ไหมคะ
ขายไปเจ็ดสิบเก้าห่อ
อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูเล็กให้เพื่อนช่วย อ่ะ โชติกา ช่วยเพื่อนหน่อย โจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง น้องโฟกัสฟังด้วยนะคะ เปิดไมค์ค่ะ โชติกา เปิดไมค์ก่อนค่ะ
ร้านสะดวกซื้อ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สองร้อยห้าสิบห่อ
อ่า ก็คือร้านสะดวกซื้อมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะสองร้อยห้าสิบห่อคือโจทย์ให้มานะคะโจทย์บอกมาต่อไปโจทย์บอกอะไรมาอีกคะวรายุทธ
ขายไปเจ็ดสิบเก้าห่อ
เก่งมากค่ะ ขายไปเจ็ดสิบเก้าห่อนะคะ ตัวเลขนะคะตัวเลข มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ขายอ่ะขายออกไป
ลดลงค่ะ
ลดลงจะต้องนำไปทำวิธีไหนคะ มันลดลง
ลบค่ะ
ลบค่ะประโยคสัญลักษณ์นะคะเราจะเขียนว่าอย่างไรอ่ะเดี๋ยวณัชนนท์ตอบได้ไหมณัชนนท์ตื่นหรือยัง ประโยคสัญลักษณ์ณัชนนท์ตอบครูเล็กหน่อยค่ะ เปิดไมค์ด้วย
แล้วเราก็แคปหน้าจอ สองร้อย สองร้อยห้าสิบห้าลบเจ็ดร้อยห้าเจ็ด เจ็ดสิบเก้า
น้องอ่านโจทย์ใหม่สองร้อยเท่าไหร่ลูก
สองร้อยห้าสิบครับผม
อ่าสองร้อยห้าสิบลบกับ
เจ็ดสิบเก้า
โอเค สองร้อยห้าสิบลบเจ็ดสิบเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะทีนี้เรามาหาคำตอบอ้าวดูซิใครได้คำตอบแล้วใครได้คำตอบแล้ว ช่วยคุณเล็กคิดหน่อยติ๊กตอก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 เร็ว ช่วยคุณเล็กคิดหน่อยค่ะ
ร้านสะดวกซื้อ จะ
ร้อยเจ็ดสิบ
เหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เจ็ดห่อ
เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดห่อ
ใช่หรือเปล่านะใครได้คำตอบอย่างอื่นไหมมีใครได้คำตอบอย่างอื่นไหม ได้เหมือนกันกับเพื่อนหรือเปล่าคะ มีใครได้คำตอบเหมือนเพื่อนยกมือค่ะ มีใครได้คำตอบเหมือนเพื่อนยกมือเลยนะคะ ได้คำตอบหรือยังอ่าน้องนุ่นน้องนุ่นได้คำตอบเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เออหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะเหมือนเพื่อนนะคะโอเค
ค่ะ
ตอบตอบตรงนี้เราจะต้องนำโจทย์ ข้อที่สามลงมานะคะโจทย์บรรทัดที่สามลงมาตอบด้วยนะคะเขียนว่าร้านสะดวกซื้อจะเหลือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดห่อนะคะเวลาตอบ เวลาตอบนะคะนักเรียนจะต้องนำ มาเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะจะต้องนำมาเขียนเป็นตัวเลขไทยอ่ะของคุณเล็กไปไหนแล้ว อ่าดูต่อนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะอ่าข้อที่สี่นะคะ น้อง น้องชลินทิพย์อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะ
อ่าถ้าอยู่น้องอ่านโจทย์ข้อที่สี่ค่ะ
ปรีชาปลูกดอกกุหลาบไว้ สี่ร้อยห้าสิบสาม ต้น ปลูกดอกทิวลิปไว้น้อยกว่าดอกกุหลาบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้น ปรีชาปลูกดอก ทิวลิปไว้กี่ต้น
ตัวนี้อ่านว่าทิวลิปนะคะทิวลิปนะเมื่อกี้ที่เราสอนไปปอปาก็คือบอใบไม้นั่นเองนะคะเวลาออกเสียงออกเสียงแม่กบนะทิวลิปนะคะออกเสียงบอใบไม้นะอ่ะเก่งมากค่ะ ปีชาปลูกดอกกุหลาบไว้สี่ร้อยห้าสิบสามต้นปลูกดอกทิวลิปไว้น้อยกว่าดอกกุหลาบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดต้นปรีชาปลูกดอกทิวลิปไว้กี่ต้นนะคะ เก่งมากอ่านโจทย์นะคะอ่านโจทย์แล้วน้องต้องรู้ด้วยนะคะว่าตัวเลขเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงและจะต้องนำไปทำวิธีการใดนะคะอ่าใครบอกคุณเล็กได้บ้างว่าเราจะต้องนำไปทำวิธีการใด
บวกกันค่ะ
นำไปทำอะไรคะ
เอามาบวกกันค่ะ บวกกันค่ะ
นำไปบวกหรือไปลบคะ ข้อนี้นำไปบวกนำไปบวกหรือไปลบคะ
ลบค่ะ
อ่าลบค่ะเพราะว่า
ลบครับ ลบครับโคลบครับ
เพราะว่า เพราะว่าตัวเลขมันจะต้องลดลงนะคะตัวเลขเขาจะต้องลดลงนะ อ่ะโจทย์ถามอ่ะโจทย์ถามอะไรก่อนอ่ะดูซิว่าโจทย์เขาถามอะไรเรา น้องกัปตันตอบให้ครูเล็กหน่อยโจทย์เขาถามอะไรเรา
ข้อไหนครับครู
ข้อสี่ค่ะ ตรงโจทย์ถามนะลูกโจทย์ถามอะไรมา กัปตันหายไปไหนเอ่ย กัปตันหายไปแล้วหลุดไปแล้วไม่เป็นไรอ่ะ ทีนี้ โมลิโมลิอ่าน โจทย์ถามให้ครูเล็กหน่อย โมลิเปิดไมค์ด้วยค่ะลูก น้องโมลิน้องเปิดไมค์ด้วย อ่ะโอเคน้องโจทย์ถามอะไรคะ
ดอกกุหลาบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต้น
ไม่ใช่ค่ะ
ปรีชา
น้องโมลิ
ปลูก อา
ตรงคำว่าโจทย์ถามนะลูกโจทย์ถามคือบรรทัดสุดท้ายเลยบรรทัดที่สามเราอะ
อา ปรีชาปลูกดอกทิว ลิปไว้กี่ต้น
โอเคเก่งมากปรีชาปลูกดอกทิวลิปไว้กี่ต้นนะคะดอกทิวลิปนะคะต่อไปอ่าโจทย์บอก
ดอกทิวลิป ค่ะ
โจทย์บอกอ่า โจทย์บอกอะไรเรามา รุจิการ รุจิการช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยว่าโจทย์บอกอะไรมา รุจิการตอบและเปิดไมค์ให้ครูเล็กด้วยค่ะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องอาจจะไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ นัชชา นัชชาคนสวย ช่วยบอกครูเล็กหน่อยโจทย์บอกอะไรเรามาบ้าง เปิดไมค์แล้วตอบครูเล็กหน่อยลูก เปิดไมค์ด้วยค่ะ อ่าโจทย์บอกอะไรมาบ้างคะ
กุหลาบ
โจทย์ทั้งหมดเลยค่ะข้อความที่หนึ่ง ปรีชา ได้ไหมคะ
ปีชา
ปลูก
ดอกกุหลาบไว้
ไว้
สี่ร้อยห้าสิบสามต้น
เก่งมากค่ะ ปรีชาปลูกดอกกุหลาบไว้ สี่ร้อยห้าสิบสาม ต้นนะคะ อ่ะ โจทย์บอกอะไรเรามาอีกคะ น้องเติ้ล น้องเติ้ลตอบครูเล็กหน่อย น้องเติ้ลตอบได้ไหม เติ้ลครับ อ่ะ น้องเพชรครับ น้องเพชร น้องเพชรเปิดไมค์ น้องเพชรเปิดไมค์ น้องเพชรเปิดไมค์ตอบครูเล็กหน่อยลูก อ่ะ เพชรต่างกลางเร็วเปิดไมค์ อ่ะ โอเค เปิดไมค์แล้ว โจทย์บอกอะไรเรามาอีกคะ ข้อความที่สอง ได้ไหม ปลูกอะไรคะ เติ้ลพูดตามครูเล็ก เพชร เพชรพูดตามครูเล็ก ปลูกดอก
ตอบ
ทิวลิป เพชร เพชรต่างกลาง
ดอก ทิวลิป ไว้ น้อยกว่า
น้อยกว่า ดอก
ดอกกุหลาบ ร้อยสิบเจ็ดต้น
หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต้น เก่งมากค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ล่ะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อ้าว วรายุทธ ช่วยกันเล็กหน่อย
สามร้อยห้าสิบสี่ลบร้อยสิบเจ็ดครับ
หนูดูโจทย์ก่อน เท่าไหร่ลูก ตัวเลขหนูสังเกตตัวเลขดีๆค่ะ สี่ร้อยเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบสามลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ
วรายุทธอยู่ไหนเอ่ย วรายุทธ สี่ร้อยห้าสิบสาม ลบอะไรลูก
สี่ร้อยห้าสิบสามลบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับ
โอเค น้องต้องอ่านโจทย์ให้ถูกต้องนะคะ อ่า สี่ร้อยห้าสิบสาม ลบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปเราจะหาคำตอบค่ะ อ้าว ใครหาคำตอบได้แล้ว ใครหาคำตอบ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ตอบเท่าไหร่คะ
สามร้อยสามสิบหกค่ะสามร้อย
เจ็ดสิบสามร้อยสามสิบหกเอาไปตอบตามเขาทำไมน่ะ
สามร้อยสามสิบหกครับ
สามร้อยสามสิบหกใช่หรือเปล่า แล้วคนอื่นล่ะคะ คนอื่นได้เท่าไหร่
สามสิบหกค่ะ ร้อยสามสิบหกค่ะ
ได้เท่ากับเพื่อนหรือเปล่าคะ
สามร้อยสามสิบหกค่ะ
สามร้อยสามสิบหกค่ะ
สามร้อยสามสิบหกหรือเปล่า เรามาดูกันเลย อ่า สี่ร้อยห้าสิบสาม ลบหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เท่ากับสามร้อย